วัตถุดิบในการห่อข้าวต้มดังพี่น้อง ห่อข้าวต้มดังก็มีบักพร้าว บักพร้าวทั้งกากแล้วเอาไปผสมกับข้าว ใส่น้ำตาลผู้ใดมักก็ใส่ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย ว้าย มันมาเสียงดังแท้น้อ เอาใส่ลงไปกากบักพร้าว พร้าวขูดแล้วพี่น้องใส่ลงไปจั่งแซ่บจั่งมัน โอ้ ใส่หลายโพด เอาไว้ห่อขนมหมกนำเพิ่นว่า เอาไว้ก็ไว้ เอาใส่ดังบาดนี้ ดังก็เฮ็ดมุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มันเป็นก้อน เวลาเรากินถูกเป็นก้อนมันหืน อืม ใส่ลงไป ใส่แล้วก็คนๆให้มันเข้ากัน อืม ใส่ไป คนๆให้เข้ากัน ใส่สองสีเด้อพี่น้อง สีขาวกับสีหยังเพิ่นนั่นสีหยัง สีหยังดอกเหลืองๆชมพูบ่ เฮ็ดอันก้อนๆให้มันละเอียดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ถ้าว่าคนเข้ากันได้พอประมาณก็เตรียม นั่น ถั่วก็มัก แต่ว่าใส่ถั่วแซ่บเด้อพี่น้อง มักแซ่บ ใส่หลายโลดถั่ว ยำไปมันไป เอ้า ใส่ลงไปอีก เพราะว่ามันแซ่บ แซ่บนำถั่วนำบักพร้าวนี่ล่ะมันๆ ใส่เกลือน้อยน้อย อย่าใส่หลายเด้อมันเค็ม น้ำตาลนี่ก็ส่วนหลายเพิ่นบ่ใส่ดอก ส่วนหลายเพิ่นบ่ใส่ นี่ใบตองก็เฮ็ดเตรียมไว้เรียบร้อย ห่อบัดนี้ นี่ข้าวต้มดัง เอิ้นข้าวต้มอิหยังดอก ข้าวต้มตอนแล่นบ่ แต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นบ่คือกันดอก วิธีการก็สิว่ายากก็ยาก สิว่าง่ายก็ง่าย แต่ห่อนี่คนห่อใหม่ใหม่ก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ห่อยากอยู่เดะ ห่อบ่เป็นก็ดาย นะ ได้ มาเอาปีกเพิ่นออกบาด ส่วนเกินเอาออกเพื่อความสวยงาม บ่เกะกะเนาะพี่น้องเนาะ นั่น เดี๋ยวเป็นพวงจั่งซี้ตั่วงามเกลี้ยงมาลอย เฮ็ดสับเรียบร้อยก็เอาไปต้มบาดนี้ ใส่เข้าไป น้ำมาเติม จนว่าท่วมพู้นละพี่น้อง เออ หาแนวมาโปะบาดนี้ ใบตองกล้วยนี่ล่ะพี่น้องมาโปะ โปะแล้วก็ฝาปิดอีกเทื่อหนึ่งบาดนี้ไปค้างเตาแล้ว เอาบาดนี้ถ่านก็เริ่มแดงแล้วบาดนี้ ฝามาปิดพู้นแหล้วชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงค่อยพ้อกันนั่น เวลาผ่านไป มาเบิ่งสุกไปแต่ว่าน่าสิสุกแล้วพี่น้อง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆสุก อืม เบิ่ง บ่น่าอยู่ดอกสุกแน่นอน ฟ้ามื้อนี้คือจั่งทรงห้าวห้าว โอ้ สุกตั่วนี่เหลืองอร่ามเลยพี่น้อง เอาบาดสุกแล้วก็เอาออกตั่วเอาขึ้นตั่วบาดนี้ ไม้มาห้อยบาด เอาให้สะเด็ดน้ำ ห้อยไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องให้สะเด็ดน้ำ มันจั่งแซ่บมันบ่แฉะ คันใส่ดังหลายก็แก่นเด้พี่น้อง คนเคยห่อรู้อยู่ดอกแต่ว่าคนบ่เคยห่อก็อย่าใส่หลายดังมันแข็งมันแก่น มันบ่นิ่มปานเถาะ ห้อยไว้ให้สะเด็ดน้ำถ้ากินตอนเย็นเย็นจั่งแซ่บ คันร้อนอยู่ก็มันบ่